Welcome to Best Friend Best Food Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาที่ Sandbar Beach ที่ Middle Park จ้า บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆร้านนี้ โอเคจ้า เข้าไปด้านในกันเลยนะคะ พอเราเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีโต๊ะที่นั่งทางด้านในแล้วก็ด้านนอกร้านจ้า ด้านนอกร้านติดทะเลด้วยค่ะเพื่อนๆ เราสามารถออเดอร์ได้นะคะที่เคาน์เตอร์หรือที่โต๊ะได้เลยจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ วิวสวยมากๆเลยจ้า เมนู Egg Benedict นะคะ อร่อยมากๆจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ recommend นะคะ ต่อไปเป็น Smoked Salmon Chips นะคะ ก็รสชาติโอเคค่ะ ดีอยู่แล้วก็ healthy ด้วยจ้า เรามารีวิวภาพรวมกันเลยนะคะสำหรับ Sandbar Beach Cafe เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าชิล อาหารหลากหลาย แล้วก็รสชาติดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะคะ หาบรรยากาศดีๆ ชิลๆนะคะ สามารถมาได้เลยจ้า สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราทั้งสองคนด้วยจ้า